เราอยู่ในโลกไปรู้เรื่องของโลกมากเกินไป เรามาในทางธรรมท่านจะให้รู้เรื่องของตัวเอง จึงมีการกำหนดลมหายใจเข้าออกเป็นอารมณ์เราอยู่กับลมแสดงว่าต้องอยู่ในปัจจุบัน ลมอดีตไม่มีที่จะดูลมอนาคตไม่มีที่จะดูมีแต่ลมปัจจุบัน แต่อยู่กับลมปัจจุบันเราจะได้เห็นเจตนาในจิตของเรามันโผล่ขึ้นมา ว่ามันจะไปไหน ดีหรือไม่ดี ก็ท่านบอกไว้ บางทีเรามีเจตนารู้ตัวบางทีเจตนาไม่รู้ตัว แต่มันกำทางนั้นน่ะ มันเราเป็นนายของบริษัท ลูกน้องกำลังทำอะไรเราก็ไม่รู้ก็แย่ ลูกน้องทำอะไรก็ต้องรู้หมด เพราะฉะนั้นต้องทำจิตให้สงบอยู่ในปัจจุบันเราจะได้รู้เรื่อง ว่าชั้นนั้นชั้นนี้ชั้นที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ในจิตใจของเรา เจ้าหน้าที่เขาทำงานอะไรบ้าง เราจะได้จัดการให้ถูกต้อง เพราะสิ่งของโลกเขาไม่ได้ทำให้เราตกนรกไม่ได้ทำให้ขึ้นสวรรค์เป็นคือการกระทำของเราต่างหาก ที่ทำให้ตกได้ขึ้นได้ เพราะฉะนั้นให้ดูตรงนี้เป็นจุดที่สำคัญที่สุด ถ้าเรารับผิดชอบอยู่ตรงนี้ มันครอบไปหมด เรามีอำนาจอยู่ในมือก็ต้องใช้ให้ดี